วันนี้พชร่อนพิบูลพามาอยู่ที่บ้านไซทองค่ะหมู่ที่ 2ตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาติดตามการสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านของผู้ใหญ่จรัญคงเหลือนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2ตำบลควนชุมค่ะ ผู้ใหญ่คะตอนนี้เรามีการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนครับผมผู้ใหญ่จรัญคงเหลือนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านไสทองนะครับเบื้องต้นนะครับก็ได้รับนโยบายมาจากพัฒนาชุมชนอำเภอร่อนพิบูลก็ได้นำข่าวสารเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ครับมานำเสนอต่อลูกบ้านและก็มีการประชุมประจำเดือนทุกเดือนเราก็จะได้รณรงค์โดยที่ ภาคผู้นำตัวที่บ้านผมเองนะครับจะนำให้ลูกบ้านได้ดูก่อนก็คือปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะครับมั่นใจได้แน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องของสารพิษต่างๆเราไม่ใช้เราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านนะครับเช่นของเหลือเป็นอาหารเปียกพวกนี้ครับมาเป็นบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ ในฐานะผู้นำชุมชนก็รณรงค์อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งในขณะนี้ในหมู่บ้านนั้นในชุมชนเองทุกครัวเรือนนะครับจะมีพืชผักเหล่านี้ไว้กินเองนะครับก็เป็นผักบ้านๆนะครับที่ตามวิถีแต่ละพื้นที่เช่นเป็นตะไคร้พวกข่าพวก พริกพวกกะเพราพวกโหระพาพวกเล็บครุฑพวก ผักหวานอะไรพวกนี้ผักพื้นบ้านที่สามารถปลูกกินได้เองนะครับและที่สำคัญก็คือประหยัดรายจ่ายในครัวเรือน แน่นอนที่สุดรายจ่ายในครัวเรือนวันวันหนึ่งที่เราต้องอาศัยกับพืชผักในการประกอบอาหารพวกครัวเรือนหนึ่งก็ไม่น้อยกว่าหลายร้อยบาทแน่นอนและได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนในชุมชน
จากการที่ปลูกผักกินเองนะคะ ก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช่ไหมคะแล้วก็เกิดการแบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนบ้านนะคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะค่ะ ผู้ใหญ่ทางหมู่บ้านมีการจัดการอย่างไรบ้างคะ
รณรงค์ให้คัดแยกขยะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเช่นเป็นขยะที่พวกสามารถรีไซเคิลได้ขยะที่เป็นพวกพืชพวกผักเป็นอาหารพวกนี้ที่มันเหลือเศษเหลืออะไรเราก็มาทำเป็นหลุมเปียกนะครับเพื่อต้นไม้เป็นพืชผักครัวที่ปลูกอยู่ข้างบ้านจะได้รับประโยชน์เพราะขยะเปียกเหล่านี้ครับมันจะมีไส้เดือนเป็นตัวย่อยเศษอาหารย่อยดิน ซึ่งจะปรับสภาพหน้าดินอยู่ขยะรีไซเคิล ขยะเป็นพวกแก้วพวกพลาสติกก็แยกอีกต่างหาก
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะทำเมนูรักสุขภาพให้กับพวกเราได้กินกันนะคะ แล้ววันนี้เมนูรักสุขภาพที่ผู้ใหญ่จะทำเป็นเมนูอะไรคะ
ผักกะเพราหมูสับนะครับเป็นพืชผักข้างครัวนะครับที่เราสามารถ เก็บเกี่ยวได้เองหาได้เองโดยไม่ต้องไปซื้อมาจากท้องตลาด
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ผลผลิตที่ได้มาจาก ข้างบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ วันนี้จะเป็นเมนูผักกะเพรา หมูสับนะครับ ซึ่งเป็นผักที่ได้มาจากข้างบ้านนะครับ